นึ่งปลาจ้า ปลานี่คือปลาตัวใหญ่มากปลาน้ำจืดนะคะ แต่ว่าเอาเฉพาะส่วนหางมันจ้ะส่วนหางมันอร่อยนะคะ แต่ปลาตัวใหญ่มากเขาแบ่งขายจ้ะ ทีนี้ก็ใส่ พริกไทย ใส่น้ำตาลน้ำมันงา แล้วก็มีขิงแล้วก็มี ไชโป๊หวาน นึ่งไชโป๊หวานจะอร่อยมากเลยนะคะปลาแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวจะไปนึ่งจ้ะ เตรียมไว้ละ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนน้ำเดือดแล้วค่อยใส่ตัวปลาจ้า มาจ้า น้ำจะเดือดแล้วนะคะ ใส่ปลาเข้าไปจ้า ไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณสัก10 นาทีจ้ะ มาจ้า ปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ เปิดฝาจ้า สุกแล้วทีนี้ก็ยกลงแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็มีน้ำก็เอาน้ำออกจ้า เอาน้ำออกแล้วก็เรามาราดซีอิ๊ว ราดซีอิ๊วแล้วราดน้ำมันจ้ะ มาจ้าเรามาราดซีอิ๊วกันจ้ะ ราดซีอิ๊วนะคะ มีต้นหอมก็ใส่ต้นหอม ไม่มีต้นหอมก็ใส่ ผักชีจ้า ไม่มีต้นหอมก็ใส่ผักชีเอานะคะ เดี๋ยวจะมาราดน้ำมันจ้ะ เรามาราดน้ำมันกันจ้า โอเคจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าปลานึ่งจ้า